นะแต่เช้าแต่เช้าเลย วันนี้เอาแต่เช้าหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะบอกว่า จะมาบอกอีกทีนึงว่าจะมาแจ้งข่าวอีกทีนึงเห็นไหมนะ ไม่รู้เน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันเล่นไม่ได้เอา มันเล่นไม่ได้เหมือนมันล็อกมันอะไรไปมันอะไรไม่รู้ อาตมาก็บอกให้โยมแม่ ต้อง เติมโทรศัพท์เนี่ยนะเติมมาเบอร์อะไรเงี้ยก็รอโยมแม่รอทั้งวันก็ยังไม่อันนี้ ก็ยังไม่เติม บอกอะไรไปเพราะว่าอาตมาไม่มีปัจจัยไงไม่ได้มีปัจจัยในตัวนะถ้ามีปัจจัยมาถ้าโยมแม่เอาปัจจัยมาถวายอย่างนี้ก็มีแต่ปัจจัยที่ เอาไปจ่ายอะไรเงี้ยจ่ายค่านี้แหละ ค่าเน็ตค่าอะไรนี่แหละมาทำเน็ตให้มาเทศนาธรรมให้โยมฟังเนี่ย ได้รับมาก็สละรับมาสละรับมาสละไม่เคยเก็บติดตัวไว้สักบาทเพราะเวลาจะใช้ก็ต้อง ก็มีแต่โยมแม่นี่แหละที่เป็นผู้อุปถากอุปถัมภ์ไง ก็ต้องรอมันไม่มีใครอุปถากอุปถัมภ์นะก็มีโยม อุปถากอุปถัมภ์ก็ใส่บาตรใส่เบิดอะไรเงี้ย ชาวบ้าน อาตมาไม่เคยไปรบกวนญาติโยมไม่เคยไปรบกวนเรื่องปัจจัยอะไรเงี้ยถ้าเรื่องปัจจัยนี่ก็ต้องบอกโยมแม่อะไรเงี้ยมันต้องรอนานหน่อย ก็ต่างคนก็ต่างมีงานมีการเข้าใจ ไม่รู้มันถ้าจะเล่นไม่ได้ก็จะมาแจ้งข่าวว่าเรื่องอันนี้แหละ มนต์รักมนต์รัก มนต์รักพระปลัดหนุ่มกับสาวเจ้าผู้คลั่งรัก <coughs> ก็ถือว่า มาบอกข่าวช้าไปหน่อยนะนี่นะ บางทีทำคลิปอะไรลงไปก็เอาตามสภาพโยม โทรศัพท์แรมน้อยๆอะไรเงี้ย สภาพอย่างเงี้ยสภาพโทรศัพท์พันเนี้ยมันไม่ได้โทรศัพท์ระดับพรีเมียมระดับที่ว่ามันจะมาทำคลิปทำอะไร ได้อย่างรวดเร็วปีดปาดเอาตามสภาพ โทรศัพท์ คนป่าคนดอยโยมเอ้ยเนาะ บางทีเสียงไปก่อนปากปากไปก่อนเสียงอยู่งี้แหละ นะ มันไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> ต่อให้มีก็ไม่รู้จะรับหรือเปล่าไม่รับไม่เลิฟอะไรหรอกไม่ได้มาทำเป็นอาชีพอะไรอย่างนี้นะ จุดประสงค์ก็คืออยากให้โยม ได้รู้ธรรมะ ที่มันแท้จริงนะมันเป็นยังไง อย่าไปหลงกับนู่นนี่นั่นไร้สาระอะไรเงี้ยเอามาแจ้งข่าวก็อาจจะมาแจ้งข่าวช้าไปช้าแล้วมันช้าไปแล้วเพราะว่าท่านแอบย่องสึก ไปตั้งแต่ คืนที่มันเกิดเรื่องใหม่ๆย่องไปสึกตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะ มันก็ยังแหกขี้หูขี้ตากันมาสึกกันให้กันนะ เหมือนมัน พวกเดียวกันนั่นธรรมดาแล้วมีเงินมีทองเยอะ เงินมา ห่มคลุมผ้า คลุมจีวรเลยมานั่งสวดให้กัน <coughs> นะเพราะธรรมดาละ สึกมันง่ายกว่าบวชนะเพราะฉะนั้นใครจะบวช ใครจะสึกนี่คิดดูดีๆนะพระคุณเจ้า บวชนี่บวชยาก ยากบวชยากไปท่อง ขานนาคไปท่อง บทบวชบทอะไรโอ้ยก็จะได้ โยมพ่อโยมแม่ก็จะจัดงานนู่นนี่นั่นก็จะทำเป็นงานเป็นนาคก็จะนี่นี่นั่นแต่ละขั้นตอนเข้าโบสถ์เข้านั่น โอ้ยเสียทั้งเงินเสียทั้งแรงเสียทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะบวชมาเป็นพระในรูปหนึ่ง พอบวชเข้ามาแล้วบวชได้7 วัน 15 วันสึกอย่างเงี้ยพอสึกสวดหน่อยเดียว สึกมันง่ายแป๊บเดียวแหละ ไม่ถึง5 นาทีก็สึกมาเป็นฆราวาสแล้ว โปรดจำ ตัวข้าพเจ้าว่า เป็นคฤหัสถ์ <coughs> เรียบร้อยสึกไปแล้วนะ อย่างที่ กระผมได้กล่าวมานะพระคุณเจ้า หลายๆท่านนะ อย่ารอให้ไฟมันไหม้จีวรก่อนที่จะสึก ถ้ารู้ว่ามีเกิดเป็นความรักความรักเกิดขึ้นในใจแล้ว นั่นมันก็เท่ากับว่าไฟมันเริ่มไหม้จีวรนะ อย่าให้ไฟมันไหม้จนคลอกตัว ก็เหมือนกับไฟมันไหม้จนมันกลายเป็นเรื่องมันแดงขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าไฟมันไหม้จีวรไอ้ไฟมันคลอกแล้วไหม้จนคลอกแล้วไหม้จน <coughs> ไฟมันคลอกแล้วนะอย่ารอให้ไฟมันคลอกอย่ารอให้ไฟมันไหม้ ต้องสลัดผ้าก่อน นะแล้วก็ออกไปทางโลกจะไปรักกันหรือจะไปอะไรกันก็แล้วแต่แต่ส่วนมากความรักแผ่นนี้มันไม่ยั่งยืนหรอกเผลอๆสึกออกไปผู้หญิงนั้นสึกไม่เอาก็ได้ นะ มันมาบางทีมาหลอกเอาเงินพระก็ได้หลอกเอาเงินพระไปเปย์ผัวอีกทีนึงก็ได้ อย่างโง่เป็นพระอย่างโง่ ถ้าเป็นพระมันโง่สึกไปเป็นโยม เผื่อมันจะฉลาดขึ้นก็เคยบอกไปแล้ว นะ ที่ใช้คำแรงๆนี่ก็ใช้ให้มันกระแทกปัญญา ไปใช้อ่อนๆแล้ว ถ้าเป็นพระมันโง่ ก็สึกไปเป็นโยม เผื่อมันจะฉลาดขึ้นอย่างนี้เหรองูไม่ใช่พระพูดเพราะก็บอกแล้ว นะพูดให้เกิดปัญญาไม่ได้พูดให้โง่ยิ่งพูดยิ่งโง่ยิ่งเทศยิ่งโง่ไม่เอา ยิ่งใครยิ่งมาฟังธรรมะยิ่งฟังยิ่งโง่ยิ่งฟังยิ่งเกลียดอาตมาโกรธรูปโกรธมาเดี๋ยวจะบล็อกไปเองโอเคนะ ฟังให้มันเกิดปัญญานะ มันมีนะพวกกลุ่มพวกนี้พวกผู้หญิงพวกนี้ส่วนมากจะไม่มีศาสนาหรือว่าศาสนาอื่นที่มันเห็นพระรวยๆเนี่ยมันจะจ้องมาจับ นะจ้องมาหลอกกินเงินพระนี่แหละ <coughs> แล้วก็ไปเปย์ ผู้ชายอีกทีนึง พระก็ มึงจะไปรู้อะไรมึงไม่ได้ไปนอนกับเขาทุกวันนี่มึงก็ต้องกลับมานอนวัดบ้างนะบางที นะ หญิงโฉดกับชายชั่วนะธรรมดา ถ้าว่ารู้ ถ้าว่าไปมีอะไรกันแล้วยังกลับมาครองจีวรเนี่ยถือว่าหญิงโสดชายชั่วนะแต่ถ้าว่ารู้ว่าเราทำผิดปุ๊บแล้วสลัดผ้าปั๊บสึกปั๊บเนี่ย ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอันเนี้ยยอมละเชิดชูถือว่ามีสปิริตมีการรับผิดชอบ ลูกผู้ชายจริงเว้ยอย่างเงี้ยโอเค ไม่เหมือนไอ้กาโตะนะไอ้คดีกาโตะนะสันเขื่อนน่ะ ไอ้ห่า มึงยังจะเฉไฉแถไปมั่วไปตัวไม่ใช่เสียงของตนในโทรศัพท์นู่นนี่นั่นโอ้ย ยังจะฝืนครองจีวรฝืนครองสมณเพศต่อไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไอ้พวกนี้ไอ้เขาเรียกว่านักเลงตุ๊ดนะ ถ้าว่าเป็นภาษาไก่กับไก่ผูแม่ <laughs> ไม่ใช่ลูกผู้ชายจริงๆนะไม่มีความรับผิดชอบมึงยังจะฝืนจะกลับมาครอง ร่มกาสาวพัสอีก ทั้งที่รู้ว่าตัวเองทำผิดไปแล้วปาราชิกด้วยซ้ำขาดจากการเป็นพระ เพราะฉะนั้นแล้วก็เคยบอกก็เลยบอกกับพระคุณเจ้ากับคลิปที่แล้วอะ ว่าถ้ารู้ว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราเราควรสึกตั้งแต่เนิ่นๆอย่าให้ไฟ รักอย่าให้ไฟรัก มันไหม้จนคลอกตัวตาย ก็เหมือนเนี่ยเหมือนกับข่าวพระครูเนี่ย รองเจ้าอาวาส วัดแถวแถวมหาสารคามที่พูดไปนั่นแหละ รอให้ไฟมันไหม้จนคลอกตัวเองแล้ว ค่อยสึก พอสึกไปก็สาหัสสากรรจ์ไม่รู้สึกไปแล้วก็ ถ้าว่าจะไปคบกันกับผู้หญิงส่วนมากก็คบกันไม่ได้ไม่ได้นาน เพราะว่ามันแรงกดดันมันเยอะนะ มันก็ต้องมีความอายบ้างแหละคนเราอะนะ แต่ถ้าว่ามันยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวมันยังไม่เป็นข่าวมันยังไม่มีความเสื่อมเสียอะไรรู้ว่ารักกันชอบกันสึกไปตั้งแต่เนิ่นๆนะโอเคอย่างเงี้ยความรักอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาอย่างนี้แล้วสึกออกไปจะไปรักกัน <coughs> ยาก ที่จะอยู่ด้วยกันถ้าไปอยู่ด้วยกันหรือถ้าไปคบกันก็ยากที่จะคบกันได้ยืดยาว ฟันธงเลย อีกประเด็นหนึ่งก็อย่างว่าเนี่ยสึกไปแล้วก็เขาไม่เอาแล้วเขาก็ไม่เอาผู้หญิงก็ไม่เอา กูหลอกกินตังมึงไปงั้นแหละ กูมีผัวอยู่แล้วกูหลอกเอาเงินกับมึงไปเลี้ยงผัวกู ก็มีนะ หรืออาจจะเป็นคู่จริงคู่กันแท้ๆสึกไปแล้วก็อาจจะ รักกันก็ได้ก็ไม่รู้ได้เรื่องของเขาแต่ก็ดีแล้วที่สึกออกไป จะได้ไม่ต้องทำความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา อีกต่อไปอันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้โยมได้รู้ถึงแม้มันจะแจ้งช้าไปหน่อย เพราะว่าเน็ตมันเล่นไม่ได้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <coughs> เติมไปแล้วเติมแล้วเติมอีกอยู่งั้นแหละ <coughs> เติมไม่จบไม่สิ้น เติมไม่ใช่น้อยๆนะเวลาอาตมาเติมเนี่ย ธรรมดาน่ะมันอยู่ในป่าในดอยมันไปใช้ ไอ้เน็ต speed น้อยๆมันเหมือนตอนสัญญาณมันน้อยมันก็ต้องใช้แรงถีบที่มันแรง ถ้าว่าใช้อันเนี้ยเน็ตน้อยๆแต่สัญญาณมันดีมันก็โอเคมันก็เร็วแต่นี่สัญญาณมันแทบไม่มี มันก็ต้องใช้เน็ตที่มันถีบขึ้นสูงหน่อย มันถึงให้มัน balance กัน ธรรมดาล่ะในป่าในดง เพื่อจะได้ทำธรรมะอย่างเงี้ย <coughs> ให้โยม ฟัง ไม่มีติดการทงการเทศอะไรนะ <laughs> การเทศก็ติดการเทศก็มีแต่ เบียดเบียน โยมแม่เนี่ยแหละ ไม่ได้เบียดเบียน ท่านก็เต็มใจเลยจะทำบุญทำบุญก็มา ถ้าว่าจะทำบุญ แล้ว ถ้าว่าไม่เต็มใจทำบุญอาตมาไม่เบียดเบียนเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไป มาเติม เน็ตเติมโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ก็เหมือนกับ สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติเหมือนกันการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงก็เหมือนกับให้ธรรมะอีกต่อหนึ่งเหมือนกัน โยมแม่เติมเน็ตให้กับอาตมาอาตมาก็ได้มาทำธรรมะอย่างเงี้ยเผยแพร่ไปอีกทีหนึ่งมันก็เหมือนได้บุญอีกได้บุญวิธีหนึ่ง ทานอะไรเขาเรียกว่าหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุคืออะไรนะ ธรรมะเทศนามัยธรรมะเทศนามัยคือการ จะเป็นการฟังธรรมะหรือการบรรยายธรรมะนี่ก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง ในศาสนาพุทธเหมือนกัน การเทศนาหรือการฟังก็ได้บุญ บุญไม่ได้เกิดกับการใส่บาตรหยาดน้ำอย่างเดียว บุญที่เกิดจากการใส่บาตรหยาดน้ำการสังฆทานอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าทานามัย ทานามัยทานแล้วก็มีการรักษาศีลมีภาวนามีอะไรมี10 อย่างที่ยังพูดมาการทำบุญ เพราะฉะนั้นการฟังหรือการแสดงธรรมก็เป็นบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ <coughs> จำไว้ บุญไม่ได้เกิดจากการ ไปกราบต้นไม้กราบศาลพระภูมิกราบศาลพ่อปู่ เสือสมิงอะไรไม่มีนะ การไหว้ผีไหว้สางการเซ่นไหว้ จะไป ล้มวัวล้มควายล้มหมูล้มไก่ไปไหว้ ผีไหว้สางไหว้ศาลไหว้ผีปู่ตรงปู่ตาผีหาผีเหวอะไรไม่มี มันไม่บุญมันไม่มีมันไม่ใช่บุญ นะ อยากรู้ว่าบุญมีอะไรบ้างพิมพ์เข้าไปดูบุญกิริยาวัตถุ10 นั่นแหละ บุญของศาสนาพุทธมีแค่ 10 อย่าง ใครอยากรู้ว่าบุญมีอะไรบ้าง พิมพ์เข้าไปดูในช่องทาง search เข้าไปดูในอะไรต่างๆ ก็ได้ เอ้า เดี๋ยว ไปแล้ว <coughs> ออกบิณฑบาตแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวออกบิณฑบาตแล้ว แค่นี้แหละนะ เอาแต่เช้าหน่อย มาแจ้งข่าวอย่างที่พูดไว้ เดี๋ยวมันจะเสียคำพูด ก็จะเสียคำพูดนี่ก็เพราะว่ารอเน็ตนี่แหละ แค่นี้แหละ สุสสูสัง นวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร